สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
จ่อย รวมมิตรและวิทย์ สุวิทย์ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็มักจะมีคนทักว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ถึงขนาดมีคนตั้งฉายาว่าวิทย์สิทธิ์จ่อย อ้าวว่าแล้วก็ไปฟังทั้งคู่เขาพูดถึงความเหมือนของกันและกันดีกว่าค่ะ
ก็ เป็นความเหมือนที่แตกต่างนะพี่เนาะ
ใช่
ยังไงล่ะ
เหมือนในเรื่องของการน้องเขาก็มีมุกตลกนะ เนื่องด้วยอาจจะต่างกันเรื่องอายุเรื่องหน้าตาพี่จ่อยอาจจะอายุเยอะหน้าตาดีกว่าก็ได้
เอาไม่เถียงครับอันนี้ไม่เถียง
เลยดี <laughs> คือน้องวิทย์เนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยไม่ธรรมดานะน้องก็จะมีมุกมีอะไรในส่วนตัวซึ่งเป็นธรรมชาติ คือทุกคนดูแล้วว่า
ก็จะมีภูเขามี
เป็นป่ามงป่าไม้ไม่ใช่
คนละธรรมชาตินะพี่
ใช่ <laughs> เป็นธรรมชาติจากยุ้งข้าว
ครับ วิทย์สิทธิ์จ่อยนะครับก็เนี่ยแหละครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่จ่อยนี่แหละครับก็ มีอะไรก็ให้พี่แนะนำนะฮะ
คือมันมีความคล้ายคลึงในเรื่องของที่พี่ดูก็เหมือนว่าเอ๊ะ นักร้องทุกคนที่เข้ามาเนี่ย กี่ไม่รู้กี่ซีซั่นแล้วมันก็จะหาตัวตนไม่เจอพอมาเจอน้องวิทย์มันรู้สึกว่าเขาเป็นธรรมชาติเหมือนว่า เขาเป็นเหมือนกับเอ๊ะทำไมมัน ดูเหมือนกับจ้องจะแง่งเหมือนเราอะไรเงี้ย <laughs> น้องวิทย์เนี่ยคือเป็นลูกของแฟนคลับด้วย โดยที่ไม่มีใครรู้นะเนี่ยกลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มแฟนคลับของพี่จ่อยคือมุกดาหาร แต่น้องวิทย์เนี่ยจะเป็นคนอุดรอยู่อำเภอ
อยู่อำเภอหนองหานนะฮะ
ซึ่งเป็นลูกของแฟนคลับอยู่ในกลุ่มมุกดาหารติดตามพี่จ่อยมา พี่จ่อยไม่รู้เพิ่งได้รอบเข้ารอบ4คนถึงรู้ว่าเอ้านี่มัน แฟนคลับบอกว่า ฝากน้องด้วย ไม่น่าเชื่อว่าแล้วเขาก็ได้มาเป็นคนที่ เป็นศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดเป็นเรื่องบังเอิญนะ
ครับ ไม่ใช่บังเอิญครับฝีมือล้วนๆพี่
จะนะบอกแล้วเห็นไหม
แกชอบอย่างเนี้ยครับก็ชอบพี่จ่อยชื่นชอบเวลาไปไหนมาไหนพี่จ่อยออกงานแถวอีสานเขาจะพากันไปประมาณเนี้ย
ไม่เคยขาด
ครับเวลาผมมาแข่งขันเนี่ยเจอพี่จ่อยแกก็จะบอกแบบโทรมาให้ผมถ่ายรูปส่งไปให้ดูบ้างอะไรประมาณนี้ครับคือแกชื่นชอบพี่จ่อยครับก็อย่าลืมนะครับฝากแฟนๆข่าวลูกทุ่งนะครับคือ ขี้ค้านเหงานะครับขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ทาง 90 ลูกทุ่งรักไทย
ใช่ครับ
ทุกเวลาทุกชั่วโมงทุกชั่วยามเลย
ได้
ทุกดีเจด้วย
ตลอด ใช่ครับ
คืนนี้ 24 ชั่วโมง 90 ลูกทุ่งรักไทยเปิดเพลงน้องวิทย์ด้วยนะครับ ขี้ค้านเหงา
ขี้ค้านเหงา
ซิงเกิล
ซิงเกิลแรกครับ
แรกเลย
ถือว่าเป็นความเหมือนที่ไม่ได้นัดกันมา แต่ว่าก็น่ารักน่าเอ็นดูดีนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย